สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง raiklinsung นะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ พบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำเมนูโกโก้มิ้นท์ค่ะเป็นเมนูที่แบบว่าเย็นๆซ่าๆนะคะ ให้ความรู้สึกสดชื่นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับในส่วนของตัวโกโก้นะคะ พี่นุจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ และเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบไหนยี่ห้อไหนอะไรยังไงก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผงมิ้นท์พี่นุก็จะได้ตัวนี้มาค่ะ คือพอดีไปเจอตัวนี้นะคะ พี่นุก็เลยใช้เป็นตัวนี้ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวไหนยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกความชอบกันเลยค่ะ ก็สามารถนำเอามาประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้นะคะ และวันนี้นะคะพี่นุก็จะมาแนะนำในแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสูตรต่างๆ ในการชงชากาแฟเครื่องดื่มและน้ำปั่นนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องของพี่นุเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเมนูโกโก้มิ้นท์กันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ 1. ผงโกโก้ 2. ผงบลูมิ้นท์ 3. น้ำร้อน 4. น้ำตาลทราย 5. นมข้นหวาน 6. นมข้นจืด และ 7 น้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันที่น้ำโกโก้ก่อนเลยดีกว่านะคะ พี่นุชจะใส่ผงโกโก้ลงไปที่ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนที่ 50 ml และพี่นุชก็จะใช้ตัวช่วยนะคะ ใช้ที่ตีฟองนมลงไปปั่นนะคะ เพื่อเป็นการละลายผงโกโก้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ช้อนธรรมดาคนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ เมื่อผงโกโก้ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของน้ำโกโก้ไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำมิ้นท์กันต่อนะคะ พี่นุชจะใช้ผงบลูมิ้นท์นะคะ ของตรามังกรอันนี้นะคะ พอเปิดถุงออกมานะคะ ก็จะได้กลิ่นมิ้นท์นะคะ ได้กลิ่นแบบว่าเย็นๆสดชื่นสดชื่นนะคะ แล้วสีเขาก็สวยมากเลยนะคะ สีแบบฟ้าบลูมากเลยค่ะ พี่นุชจะใส่ผงมิ้นท์ลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อนที่ 100 ml แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายนะคะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะ พี่นุชจะใส่นมข้นหวานลงไปที่ 30 ml ค่ะ ขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ เพื่อความอร่อยเข้มข้นค่ะ นมข้นจืดอีก 30 ml เช่นกันนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ผสมผสานเข้ากันเลย เตรียมแก้วนะคะ สำหรับแก้วที่พี่นุชใช้จะเป็นแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย นำน้ำบลูมิ้นท์ที่เราปรุงเอาไว้นะคะเทใส่ลงไปในแก้วค่ะ เติมน้ำแข็งให้พอดีแก้ว นำน้ำโกโก้ที่เราพักเอาไว้นะคะเทราดลงไปที่ด้านบนเลยค่ะ เทลงไปเลย ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเมนูโกโก้มิ้นท์ในแก้วขนาด22ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูโกโก้มิ้นท์ค่ะดูสีสันสิคะน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมในส่วนข้างล่างก่อนนะคะในส่วนที่เป็นมิ้นท์ก่อนนะคะ ก็จะได้ความแบบความเป็นมิ้นท์เลยนะคะมีความซ่าๆอารมณ์จะคล้ายๆกับเหมือนเรากิน ลูกอมไมมิ้นท์นะคะหรือว่ามันจะมีความซ่าๆมีความหอมๆมีความมันๆมีความละมุนละมุนของนมนะคะก็อร่อยดีนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมในส่วนโกโก้ด้านบนนะคะในส่วนของโกโก้นี่เราไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะนอกจากโกโก้กับน้ำร้อนนะคะ ก็ได้ความเป็นโกโก้ที่แบบว่าโกโก้แบบขมๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะลองเอาในส่วนของมิ้นท์นะคะแล้วก็โกโก้ผสมกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงคนก่อนนะคะ พอคนออกมาแล้วสีก็ไม่สวยแล้วเนาะ <laughs> พอคนออกมาแล้วสีก็เริ่มแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยชิมเลย ก็จะได้อารมณ์ความรู้สึกประมาณเหมือนเรากินโกโก้นะคะแล้วก็จะมีความซ่าๆเย็นๆเหมือนเราอมฮอนไปด้วยแล้วก็กินโกโก้ไปด้วยนะคะมีความหอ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 มมิ้นท์มีความซ่าๆเย็นๆมีความละมุนละมุนของนมมีความเป็นโกโก้มันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่แบบว่า อร่อยอร่อยในอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าพี่นุว่าความเป็นมิ้นท์นะคะมันจะติดอยู่ในปากเลยนะคะคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆกับเรากินลูกอมไมมิ้นท์นี่แหละค่ะในความรู้สึกของพี่นุนะคะในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นุนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยเลยค่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองนำเอาสูตรของพี่นุนะคะไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ดูนะคะในส่วนของความหวานนะคะก็ปรับเพิ่มปรับลดกันได้เลยนะคะตามใจชอบเลยค่ะและถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก็ได้เลยค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยพี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะบุยบุยบ๊ายบายค่ะ